ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเลี้ยงไก่ทุกท่านนะครับอ่าสำหรับวันนี้อ่าจะมาต่อเกี่ยวกับเอ่อการเก็บรายละเอียดของอีพีที่แล้วครับผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะพามาให้เพื่อนๆดูได้ดูได้ชมนะครับอ่ะอันนี้คือตอนนี้ผมได้เก็บ ไ่ในส่วนของช่วงบ่ายเอเอช่วงเย็นอ่ะช่วงเย็นอ่ะโทษทีครับผมช่วงช่วงเย็นอ่ะแล้วก็ได้ให้น้ําเพิ่มในถังอ่านิดหน่อยนะครับอ่ะสองถังแล้วก็อาหารดูเหมือนว่ายังจะมีอยู่อีกนะครับผมอ่ะตอนนี้สังเกตได้ว่าไก่ตอนนี้ก็คืออ่าบางตัวก็นะ ถ้าเป็นคนก็ relax, relax นรีแลกซ์รีแลกซ์นะครับนะครับก็รีแลกอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะมาชมว่าไข่ที่ได้จากการตรวจเช็คในส่วนของช่วงเช้าเที่ยงแล้วก็จนถึงเย็นตอนนี้นะครับผมก็ประมาณเกือบเกือบห้าโมงนะครับผมอ่ะว่าได้กี่ฟองนะครับผมอ่ะ ฉะนั้นการเก็บรายละเอียดตรงนี้ก็คือหลักๆแล้วก็คืออย่างที่ผมได้บอกได้กล่าวข้างต้นก็คือน้ำอ่ะอ่ะน้ำนะครับผมอ่ะตอนนี้สังเกตว่าไก่ได้ทานน้ําอ่ะเพราะว่าน้ําเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ถือว่าเป็นความจําเป็นอ่ะค่อนข้างสูงนะครับผมอ่ะรองลงมาก็คือ อา,อาหารนะครับผมอา,อาหารอาหารสีขาวๆนั้นก็คือผมให้อาหารก็คือหัวอาหารผสมกับข้าวสารนะครับผมข้าวสารที่เขาคัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปขายต่อให้กับผู้คนหรือว่าข้าวสารที่คัดออกมาแล้ว เ,เขาเรียกว่าคุณภาพต,ต่ำาไม่สามารถที่จะจำหน่ายให้กับผู้ผู้ซื้อได้ผมก็เอาตรงนี้มาให้ไก่ผสมกับหัวอาหารในช่วงของตอนเย็นนะครแต่ถ้าหลักๆแล้วก็คือหัวอาหารจะให้เฉพาะตอนเช้าเท่านั้นนะครับผมอ,อ,อันนี้สังเกตได้ว่า ไก่กำลังทานน้ำอ่านะครับทานน้ำอ่าฉะนั้นหลักๆแล้วโดยรวมอ่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำนั่นเองแล้วก็รองลงมาก็คืออาหารสำหรับภาคเช้าคือจะต้องเน้นอาหารเป็นหลักแล้วก็น้ำอย่าให้ขาดอ่าพอเราเก็บรายละเอียดแล้วน้ำ ย,าใ,ใยาให้ขาดให้ยาให้ขาดครผมอ่าก็คือถ้าจะให้ดีก็คือมันตรวจเช็คอ่าจนถึงวันต่อมาก็คือวันวันถัดไปก็คือพรุ่งนี้นั่นเองอ่าพรุ่งนี้เราก็ถ่ายของเดิมถ้ายังเหนือก็ถ่ายแล้วก็ใส่ใหม่เพิ่มเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำอันเดิมนั้นจะมีผลต่อไก่ นะครับผมอาจจะเป็นพาหานำเชื้อ,อ,อทำให้ไก่เนี่ยมีผลต่อการให้ไข่นะครับอ่าฉะนั้นน้ําจะต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับเปลี่ยนทุกวันเพื่อให้ได้ผลตอบรับที่ดีในการให้ไข่ของแม่ไก่นั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ถือว่า โดยรวมนะครับสำหรับเย็นวันนี้หลังเลิกงานครับผมอ่านะครับอ่ะส่วนเอ่ออ่ะ,อะนี่นะครับอ่านี่ก็คือสีฟองสีฟองตรงนี้ก็คือ,อหลังจากที่ผมตรวจเช็คช่วงเช้าแล้วก็เที่ยงจนถึง ตอนเย็นสังเกตได้ว่าไก่นั้นยังให้ไข่เพิ่มอีกสีฟอง